ครับทองหล่อโมดิฟายครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็เป็นงานแทรกครับผมวันนี้ผมก็ทำวันหนึ่งวันเดียวเสร็จครับผม ก็เป็นตีตู้ 10 นิ้วแม่เหล็ก156ยิงหลังครับไอ้ตู้หลังเบาะครับผม เป็นตู้หลังเบาะตัวนี้เป็นตู้เปิดครับผม ก็นั่งสบายครับผมอย่างผมไม่เยอะครับผมประมาณนี้ ชุดนี้ก็ ราคาก็ประมาณ 15,000ครับผมตัวนี้ เขาฟังครับผม แล้วก็มีpower อยู่ใต้เบาะครับผม2ตัว ก็มีขับกลาง1ตัวแล้วก็ขับเบส1ตัวครับผมตัวนี้ แล้วก็ปีก็ อาจจะเป็นของแพลตินัมครับผมตัวนี้ผมโมตัวนี้ผมจะไล่ความถี่ครับผมเพราะว่าเสียงบางทีเป็นตู้เปิดเนี่ยบางทีพวกความถี่สูงอะไรพวกนี้ก็จะหายครับผมเพราะว่าตู้มันจะเล็กด้วยแล้วก็เราก็มาแก้ ปัญหาโดยการโมปีครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแพลตินัมเดิมครับผม แพลตินัมเดิมตัวนี้ เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนตัวชุดเบสครับผมแล้วก็ ชุดเสียงกลางไล่ความถี่ครับผมไม่เข้ากับปริมาตรตู้ครับผมตัวนี้ ตู้ไม่ได้เราก็ไล่ จากปีเอาครับผมเพราะว่าช่วยได้เยอะครับผม เพราะบางทีพื้นที่จำกัดครับผม เดี๋ยวก็มาลอง เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูครับผมว่า ประมาณไหน
ស្រណោះអុយ ว่าខ្លួនចាំងអើយម្នាយអើយស្នោះអុយ ว่าខ្លួនចាំងអើយចថាស្រណោះអុយ ว่าខ្លួនចាំងអើយម្នាយអើយស្នោះអុយ ว่าខ្លួនចាំងអើយថាស្រណង ว่าខ្លួនណាងម្នាយវើយខ្លួនចាំងអើយកែវហើយប្រានអើយថាស្រណងអើយ ว่าខ្លួនណាងម្នាយវើយខ្លួនចាំងអើយ កែវអើយប្រានអើយពីខ្លួនអើយយើងនៅក្មេងម្នាយអើយហូបអុយអើយគេហូបបានអើយ ចត់ថាពីខ្លួនអើយម៉ែនៅក្មេងម្នាយអើយទំពីរអុយអើយទំពីបានអើយសប្ងៃខ្លួនចាំងว่าខ្លួនប្រានម្នាយវើយសង្ខានអើយមិនទៀងអាថេសប្ងៃចាំងว่าខ្លួនប្រានម្នាយវើយសង្ខានអើយមិនទៀងអាថេមនុស្សយើងអើយប្រៀបដូចថ្ងៃម្នាយអើយវិលវិលអើយไปจุ่มเบงเอ้ยចត់ថាមនុស្សយើងអើយប្រៀបដូចថ្ងៃម្នាយ។